โอเค มาแล้ว
พี่ปีพ่นยุงกันเถอะพ่นยุง
โอเค สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับ
พ่นยุงแบบเมามัน
ทุกคนเข้าสู่เกม Survival on Raft กันอีกแล้ว โอเค วันนี้นะเรามาเล่นอีกแล้ว ซึ่ง หมดตังค์ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ในการซื้อ
พี่ปีของหนูไม่หมดเลยอะไอยางไอควันเนี่ยไม่หมดสักที
พวกเราก็เลยมาวันนี้ที่พวกเรา
นี่พวกเราอะเนี่ยพวกเราทำอะไรเนี่ยพวกเราทำไมบ้านพวกเราอะหลากสีเพราะว่าเราเอาก็ซีล่ามาเผาที่นี่ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่ปี
ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม มันแปลกมากอะไรใครมาพ่นยุงวะ มันรู้สึกผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันมาจากไหนวะ
พี่ปีกดเชิญหนูหน่อย
ผมรู้สึกผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างบน เฮ้ย เอาเฮ้ยปกติของผมไม่ติดนี่
ขอพี่วิน
ปกติของผมติดปกติ
พี่ปี ตอนพี่หนูจะบอกตอนมืดวิญญาณหนูจะออก
มันเลิกพูดถึงเรื่องวิญญาณได้ไหม เพื่อเรา
พี่ปีเชิญหนูหน่อยหนูตะเมื่อ
พี่จะ
พี่ปีหนูเมื่อกี้วิญญาณหนูยังอาฆาต โอ้ย พี่ปีบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเราทำไมบ้านเราต่างสีเพราะว่าเราเอากอซิล่ามาพ่นใส่ ใช่ไหม
บ้า ถือว่าบ้านใครมาพ่นควันใส่วะ
ที่ฟันกอซิล่าเผา พี่ปีดูบ้านเราก่อน บ้านเราไม่สวยเลยพี่บ้านเราเหมือนขี้ พี่ปีเราจะทำไหวไหมเนี่ยบ้านเราก็ใหญ่ๆ
จริงๆโอเคดูเวลาจับเวลาบ้านโอเค
กี่โมงแล้วพี่
ไม่รู้ โอเค กระตุกหน่อยขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามีเกิดข้อผิดพลาดกระตุกอะไรก็กราบขออภัยด้วยนะครับ มันรู้สึกบักๆนะฮะไม่เป็นไรฮะ ถ้าเกิดว่าเกมค้างเกมกระตุกทำยังไงดีอย่างนี้เรามีวิธีแก้มาให้ทุกคน ครับผมวิธีการแก้เมื่อเกมกระตุก เกมไม่ลื่นไหลเราจะทำยังไง ถ้าไม่มีเกมลื่นไหลขนาดนี้แล้วเราจะทำคลิปยังไง จะเอากล้องไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะ ขอโทษด้วยนะครับมีมือ ผมอาจจะบังเลยขอโทษด้วย ใช้นิ้วชี้จริงแล้วเนี่ย ก็ยังเป็น เอานิ้วไว้ด้านนี้ดีกว่า โอ้ย ขออนุญาตนะครับ มันมีนิ้วรบกวนแล้วก็กราบขอโทษด้วยนะ โอเค แป๊บนึงนะ โอเค เรียบร้อยครับ วิธีการเล่นแบบอัตโนมัติ อย่างนี้ โอเคนะ อันนี้เป็น EP 2 นะ โอเค แล้วก็ขอกลับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น EP 1 เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยววันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันครับ EP 2